เอาไอ้เป็นตายร้ายดีหน่อยลมหนาวมาแล้ว
โอ้เมื่อคืนเขาก็ร้องนะครับ
ผมตึงฟันไปเบิดแล้วช่วงนี้
ต้องกินยาแก้ปวดตักไว้นะครับปวดระบมแน่เลยครับ
ผมจะกินยาตาอักเสบกับข้อเท้าอยู่นี่
เอ้ยเป็นไงยาข้อเท้าผม
ก็ดีดี
ดีขึ้นไหมมันดีนะ
ใช่ใช่
ผมกินประมาณสองวันแล้วผมหาย
อ่ะช่วยกันนะฮะ
ไปครับ
ลมหนาวมาเยือนลมเย็นๆมาเตือนให้ใจ ฉัน ให้ยิ่งคิดถึงคนที่ทำให้ฉันไม่หนาวใจ จากวันที่ลำลาไม่ได้พบเธอเธอไปอยู่ไหนกำลังทำอะไรไม่รู้เลย ไม่มีข่าวครา
ช่วยกันนะ
ว เธอจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ใครจะดูจะแลคอยเป็นห่วงเธอทุกทุกคืนได้แต่เพ้อไม่รู้เลยว่าเธอเป็นตายร้ายดี ยังมีเธอคนเดียวอยู่ในหัวใจไม่ว่าเธอจะอะไรในวันนี้อยากให้รับรู้ด้วยกันให้รับรู้ว่าใจที่ฉันมีอู้ คิดถึงเธอ ทุกๆเรื่องราวที่ได้พบได้เจอในวัน นี้ ไม่ค่อยจะมีเรื่องดีๆเห็นสักเท่าไหร่ ลมหนาวที่พัดมาขอให้พัดพาเรื่องที่เลวร้ายอย่าให้เธอได้เจ็บและช้ำใจ ให้เธอโชคดีอ่ะ
เธอจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ใครจะดูจะลาคอยเป็นห่วงเธอทุกทุกคืนได้แต่เพ้อไม่รู้เลยว่าเธอเป็นตายร้ายดี ยังมีเธอคน อยู่ในหัวใจไม่ว่าเธอเจออะไรในวันนี้อยากให้รับรู้ด้วยกันให้รับรู้ว่าใจที่ฉันมีโอ้ คิดถึงเธอโอ้คิดแต่คิดเต็ม ชอบ ชอบชิคกี้พาย
ขอวอนขอพรให้คนดีรักเธอรักเธอทั้งใจดวงนี้ ห่วงเธอเอา เป็นห่วงเธอ
ห่วงเธอ อยากรู้เธอเป็นไงหมดทั้งหัวใจ เป็นห่วงเธอกำลังทำอะไรไม่รู้เลย ไม่มีคราวคราวไป
เธอจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ใครจะดูจะแลคอยเป็นห่วงเธอทุกทุกคืนได้แต่เพ้อไม่รู้เลยว่าเธอเป็นตายร้ายดี ยังมีเธอคนเดียวอยู่ในหัวใจไม่ว่าเธอจะอะไรในวันนี้ อยากให้รับรู้ด้วยกันให้รับรู้ว่าใจที่ฉันมี คิดถึงเธอ ให้รับรู้ไว้เลย ว่าฉันยังละเมอ ยังรักเธอ ขอบคุณคร
ตอนรับหน้าหนาวครับ
ับ
โอเค
โอ้เครื่องไปหมดเลยว่ะ
มันกระทบไม่ได้นะฟันนะกันกระทบกันไม่ได้นะครับ
รู้สึกเครื่องไปหมดเลย เอา
นะออฟนะออฟ
หืม
น้องออฟ
น้าออฟเหรอขอบคุณครับหลานๆ <laughs> เรียกน้าตามไปชูแล้ว เขาดูกี่คนแล้ว
สองพัน สองจุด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 เค
สองเท่าไหร่สองศูนย์จุดเคสองศูนย์เหรอ
ไม่รู้อ่ะทำไมเป็นจุดจุดอ่ะ
เบิ่งยังไงวะ
หัวกัน
น่าจะสองหมื่นมั้ง
อีกหนึ่งเพลง
เค ยังไงยังไงยังไงสองอ๋อสองหมื่นหก ป้าดสองหมื่นหก
ป๊าด ทำไมทำไมเราสั่งปุ๊บแล้วมันขึ้นปั๊บเลย
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เออเท่อะ
เดี๋ยวจะร้องเพลงที่จะปล่อยเร็วๆนี้ให้ผมให้ฟังนะฮะ
ได้ครับ
ชื่อเพลงว่านิทานของอ้ายครับผม
โอ้ผมชอบมากเลยเพลงนี้
ตอนนี้ ดนตรีเสร็จแล้ว
ดนตรีเสร็จแล้ว
ก็จะไปอัดพร้อมกับเพลงอ่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปของพี่นุกนะฮะ
โอ้โหสองคนเลยไป
เปรียบกับเจ้า เป็นตัวละครตัวหนึ่ง อ้ายผู้หนึ่งที่เป็นตัวละครหลัก มีมือที่สามเป็นผู้ร้ายในบทความหัก ที่คอยเฮ็ดให้เสียหลัก แทรกแซงเรื่องราวหัวใจ อยู่มามือหนึ่ง หักกันดีแต่เกิดเรื่องไง นางเอกผู้สาวของอ้ายเริ่มเปลี่ยนไป บ่คือเก่า คงเป็นมือที่สามนิรนามมาพังหักเฮา คงสิเป็นย้อนเขา ที่เข้ามาในบทนิทาน พระเอกของเรื่องราวออกตามหาถึงต้นต่อ บทผู้ร้ายเป็นไผนอ อยากสิพ้ออยากสิเห็น จนมือหนึ่งได้หูได้เห็นว่าเป็นไผ
ช่วยกันครับ
บ่แม่นย้อนเขาเป็นย้อนเจ้าให้ใจเขาไป เรื่องราวของบทผู้ร้ายเป็นนางเอกอ้ายทำร้ายอ้ายเอง เจ้านั้นมันเก่งคงบ่ฮู้ถ้าบ่ได้เห็น โตแสดงที่เป็นเจ้านั้นเล่นได้อย่างแนบเนียน เรื่องนิทานตอนจบสอนให้ฮู้ว่า หากว่าไผเข้ามาบ่ต้องระแวงบ่ต้องสับสน เมื่อสุดท้ายความฮักขึ้นอยู่กับคนสองคน บ่ต้องโทษอีกคน ให้โทษคนที่เป็นของเฮา ขอบคุณครับ ได้ฟังแน่นอนนะฮะ
เนี่ย
master เพลงนี้
เป็นหนึ่งผลงานเพลงที่ผมชอบต่อจากเฟสไอคือเก่ามากเลยครับเป็น
เอาใช่ใช่
เปรียบเปรียบ เปรียบทุกคนเหมือนตัวละคร
อ่าเอาอธิบายอธิบายเข้าไป
เออเป็นเป็นตัวละครในนิทานถ้า ถ้ายุคเก้าสิบจะทันนิทานอีสป
อ่า
ที่ เป็นนิทานอีสปมาทุกหน้าแล้วแล้วหน้าสุดท้ายเขาจะฝากข้อคิดไว้ทุกอย่าง
อ่านิทานเรื่องสอนให้รู้ว่า
เออ แต่แต่แต่
ก็ผมผมหยิบมาจากนั้นแหละ
เออแต่ผมอยากฟังท่อนที่คุณเคยตัดมันออก ผมชอบมากเลยท่อนนั้น
อ๋อ ก็
คือคือเป็นท่อนที่น้องออฟน้องออฟไม่ไม่ได้ใส่ลงไปในในเพลงจริงๆครับแต่
อ่าใช่ใช่
ตอนนี้ตัดออก
ก็คือตัดออกแต่เดี๋ยวต้องต้องเล่าความเพลงนี้ก่อนคือ
อ่า
อ่าก็เราเนี่ยก็คิดว่าแฟนคนหนึ่งมันเปลี่ยนไปก็โทษมือที่สามไงก็เลย
อ่า อ่า
พระเอกของเรื่องออกตามหาถึงเรื่องราวจนไปฮู้ได้เห็นว่า
อ่า เป็นใคร
เป็นแฟนของเราเอง
เออเป็น
ทีนี้เพลงเพลงมันจบที่บอกว่า เป็นเพราะคนของเราอ่ะ
อืม
อ่าที่ไปอ่าไปมีใจให้เขาเองแต่ท่อนนี้มันมันจะสรุปง่ายๆว่าเขาอาจจะ
อืม
อยากเปลี่ยนบทบาทชีวิตใหม่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองรวมท่อนฮุกเลยแล้วกันจะได้เข้าใจนะ
ได้ครับ
บ่แม่นย้อนเขาเป็นย้อนเจ้าให้ใจเขาไป เรื่องราวของบทผู้ร้ายเป็นนางเอกอ้ายทำร้ายอ้ายเอง เจ้านั้นมันเก่ง คงบ่ฮู้ถ้าบ่ได้เห็น โตแสดงที่เป็น เจ้านั้นเล่นได้อย่างแนบเนียน ตัวละครหลัก จังอ้ายโทษแต่มือที่สาม โดยที่บ่ได้ถามความต้องการคนของใจ เขานั้นต้องการเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนบทบาทใหม่ นิทานความฮักของอ้ายบทสุดท้ายก็ต้องจบลง โอเค
กินใจมาก
โดยโดยที่บอได้ถามอะว่าแฟนของเราต้องการอะไร
ใช่ ใช
อืม่เขาอาจจะต้องการเป็นชีวิตเป็นบทบาทใหม่
ใช
ประมาณนี้แต่ไม่ได้ใส่เข้าไปเพราะมันยาวมันยาวเกินไปก็เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกัน
่ อืม ใช่ครับ
ถ้าอยากฟังเท่านี้คือไปฟังตอนเล่นสด
ใช่
อ่าจะเล่นสด
ตอนเล่นสดอาจจะมี หน้าเวทีใช่ไหมหน้าเวทีใช่
ใช่หน้าเวทีหน้าเวที ขอบคุณมากความหมายดีมากขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมงกุฎด้วยนะขอบคุณนะขอบคุณพี่ซอฟ
คุณยังจำปากกาสีเหลืองได้ไหม
จำได้
อยากรู้ไหมครับว่าผมแต่งเพลงอะไรนะฮะ
อ๋อเพลงเพลงวันนั้นที่ไปนั่งอยู่ในห้องทำงาน
อ่า
แล้วก็สเตทฟัสเขาไปขอปากกา
ผมเอาแอปเปิลไปให้พี่
อ๋อ
อ่าเอาแอปเปิลไปให้ก่อน
อ๋อแล้ว อ่า ไม่ได้เขาไม่ได้ขอหรอกผมเป็นคนให้เขาเองเพราะว่าตอนนั้นผมเป็นคนคุมปากกาอยู่ผมมีปากกาเยอะ
เออ อ่า อ่าปากกาเยอะมากในห้องทำงาน
แล้วคราวนี้ ผมกำลังฟิตกับการติดสติกเกอร์สิงห์มิวสิกใส่ปากกา
อ๋อ
เออใช่
ผมก็เดินเล่นในออฟฟิศแล้วไม่มีอะไรทำ
เออ
ก็มี อ่า ไอ แอปเปิลหนึ่งลูก ก็เลยอ่ะเข้าไป
ใช่เขาก็เลยให้ผม
อ้าวพี่ปายเอาแอปเปิลมาฝากปุ๊บเขาก็เลยให้ปากกามาแลก ผมก็เลยโอ้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อืม
ว่าปากกาแท่งนี้เดี๋ยวไปเขียนเพลงที่มันดังร้อยล้านแล้วกัน
ใช
อ่่า
เดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงนี้กันครับ
ก็เลยเอามา เอามาชื่อเพลงว่า มันมันแต่งได้หลายเพลงมาก อ่ะเอาเพลงนี้ด้วยกัน
อ่า
หนังสือเล่มเก่าครับผม สอลอแซแลกลับมายังทำเป็นน้ำตาพังทำเป็นน้ำตาไหลมือที่เจ้าบอกว่าบ่ฮักอายเจ้ายังจำได้อยู่บ่นอบ่ต้องมาเว้ามาตัวลอบ่ต้องมางอให้เปลืองน้ำลายบ่ต้องมาเว้าให้ตายใจแม่นสิเฮ็ดจังใดอายก็บ่คืน คงสิเจ็บจากเขาค่อยจังกลับมาเฮ็ดโตเบิดค่าใครสิไปเอาตอนคบกับเฮาก็ลอยเว้ากับเขายามคบกับเขาก็คงสิเว้ากับผู้อื่นบ่ต้องมาฝืนบีบน้ำตาอ้ายบ่มีคำปลอบดอกเด้อลามีแต่คำสิด่าและซ้ำเติมอย่าคิดอย่าหวังว่าสิเริ่มใหม่
เชื่อ
ก็บ่ได้สั่งเจ้าดอกปานใด แต่ย้อนว่าเจ้าเคยเฮ็ดอ้ายเจ็บหลายบ่อยากยกหัวใจ ให้คนจังเจ้าอีกแล้
บ้า
ว One two three คนจังเฮาบ่อ่านหนังสือเล่มเก่า อีหยังเก่าๆบ่อยากเอามาใส่ใจ อ้ายบ่ได้ลืมแต่บ่ได้อยากกลับไป อวยไปทางใหม่ทิมกันแล้วอย่ากลับมา คนอย่างเจ้าบ่เคยเห็นค่าดอกน้ำตา ถึกทิมถึกปาบัดสิว่าขอโทษเด้อจำเอาไว้เด้อเธอ เจ้ามันของเน่าเน่า
เฮ้
หนังสือเล่มเก่า เฮาบ่อยากอ่าน
จ้า
โอ้ยโอ้ฮะโอ้โอ้
เฮ้
โอ้ อู้
จ้า
โอ้ฮะโอ้ คงสิเจ็บจากเขาเขาจังกลับมาเฮ็ดโตเบิดค่าใครสิไปเอาตอนคบกับเฮาก็ลอยเว้ากับเขายามคบกับเขาก็คงสิเว้ากับผู้อื่นบ่ต้องมาฝืนบีบน้ำตาไอ้บ่มีคำปลอบดอกเด้อลามีแต่คำสิด่าและซ้ำเติมอย่าคิดอย่าหวังว่าสิเริ่มใหม่ ก็บ่ได้สั่งเจ้าดอกปานใด แต่ย้อนว่าเจ้าเคยเฮ็ดอ้ายเจ็บหลายบ่อยากยกหัวใจ
จ้า
ให้คนจังเจ้าอีกแล้
ร้องดังๆให้กับแฟนเก่าเด้อไป
ว คนอย่างเฮาบ่อ่านหนังสือเล่มเก่า อีหยังเก่าๆบ่อยากเอามาใส่ใจ อ้ายบ่ได้ลืมแต่บ่ได้อยากกลับไป อวยไปทางใหม่ทิมกันแล้วอย่ากลับมา คนอย่างเจ้าบ่เคยเห็นค่าดอกน้ำตา ถึกทิมถึกปาบัดสิว่าขอโทษเด้อ จำเอาไว้เด้อเธอเจ้ามันของเน่าเน่า
เชื่อ
หนังสือเล่มเก่า เฮาบ่อยากอ่าน ขอบคุณครับ
โอ้โห ไพเราะสนอหูมากเลย
หนังสือเล่มเก่านะครับผม
ใช
ก็น่าจะเป็นเพลงถัดๆไปของออฟผมแต่งเองทุกเพลงนะฮะเพลง
่ โอ้ ดีนะคุณดัดฟันมาแล้วดูมีเสน่ห์นะ
ย่องคนอีกแล้ว ดูมีเสน่ห์ตรงไหนอ่ะ
เอาเดี๋ยวลองยิ้มสิ เออ
มันก็จะแปลกๆเนาะช่วงแรกเนาะ
เดี๋ยวมันก็จะเป็นแปลกๆแหละนิดหน่อยขอบคุณ
เครื่องมากเลย
ชุกๆด้วยนะครับ
แต่แต่ก็ตอนก่อนจะดัดผมก็ถามเขาอยู่ว่าดัดฟันดีไหม ก็มีฝ่ายหนึ่งว่าเขี้ยวมีเสน่ห์แล้วฟันออฟโอเคแล้วแต่ฝั่งหนึ่งว่าก็ดัดเลยบางทีมันจะได้เข้ารูปบางทีมันฟันจะเรียงกว่านี้ประมาณนี้แต่มีหมอหมอฟัน
อ่า ใช่
inbox มาเลยนะ
อ่า
ว่าว่าทำเลย
หมอฟัน inbox มาเลยเหรอ
หมอฟันก็แนะนำว่าอ่าก็ดีทำก็ดีประมาณนี้นะฮะ
อ่าทำ ออฟจะหล่อแล้วอ้าวทุกวันออฟไม่หล่อครับเหรอ
ขอบคุณครับ รอแต่จะรอเพิ่มขึ้น
อ๋อแต่หล่อเพิ่มขึ้น
อืมคุณไม่ชมอ่ะแบบนี้คุณไม่ชมอ่ะ
<laughs> แล้วเหรอเหรอ
โอ้อ่านมาทันเลยเพจบัง
เพชรบัง
ไม่ต้องส่งแล้วครับ ไปส่ง TikTok ออฟนู่น
TikTok ออฟโดนแบนยัง
ไม่ อย่ามันหายแบนแล้ว โอ้สองหมื่นเจ็ดเลยนะฮะ
โอ้เจ็ด
อ่าเปิดฝนตกไหมหน่อย อ่ารื้อฟื้นความหลังหน่อย
อ๋อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอกบอกก่อนนะ
อ่ะ บอกเขาก่อนเนาะ ผมอยากได้ขาตั้งกล้องมากเลย
เข้าไปแล้ว
เขาล็อกเขาไอ้ผมรู้กุญแจห้องเขาอยู่ไหน
เอ้ยคุณไปลักเงินเข้าบ่อยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ผมเอา
เดี๋ยวเราน้องออฟก่อนนะคะแป๊บนึงทุกคน
ลักกางเกงในมาใส่ ขอให้อยู่ตรงนี้
ออฟสเตฟัสไปลักเปิดประตูแล้วนะครับคุณนุกธนดล
เขาไม่เอาขาตั้งกล้องมาคืนไง
เขาไม่เอาขาตั้งกล้องมาคืน
มันเป็นส่วนรวม
มาเป็นส่วนรวมใช่เพราะผมเห็นตั้งอยู่ตรงกลางเดินบ้านตลอด
ใช่
โอ้โหเนี่ยผมต้องเอาเป็นขาตั้งกีตาร์ของคุณออฟสเตฟัสมาตั้งนั่นเนี่ยอ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยมัน ต้องคิดได้อ้อยสั
ไม่อยาก ไม่อยากจะให้เขาแพนกล้องไปไกลเท่าไหร่อยู่แค่มุมนี้ก็พอแล้ว
เพราะอ๋อเพราะว่าจะเห็นบ้านที่สวยงาม
ใช่ต้องชูว่าไงล่ะวันนี้
ไอชูว่าเก็บบ้านด้วยนะออฟ
แต่ชูชูไม่ให้น้าปายกับน้านุกเป็นคนเก็บนะจะชูให้น้องออฟอ้าว
อ้าวไหนเพลงนี้มันยังไงยังไง
เอาคอนไหนคอนไหน
ผมจำได้ว่าช่องที่สามเล่นให้พี่ตอนนั้น นี่แหละจีนี่แหละ ก็เพลงนี้ช่วงเดือนมกราหรือเปล่า
อ๋อใส่กันด้วย
ช่วงโควิดกำลังมา น่าจะหลังปีใหม่มาสักสี่ห้าอาทิตย์นี่แหละ
ใช่
ไม่งั้นก็กุมภาอ่าอ่าก็คือพวกเราก็อยู่บ้าน พี่แต้มก็เลยว่าอ่าน้องๆว่าง น้องๆอยู่ที่อยู่บ้านพักว่างก็เลย
ใช่ก็มาสร้างงานศิลป์
อ่ามา สร้างงานศิลป์คืออัดเพลงหน่อย พี่แต้มจะอัดให้แบบมีไมค์คอนเดนเซอร์
ใช่
ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง
อืมแล้วก็
แล้วก็
ดีใส่ไป
อาดีใส่ไปให้คนเดินดีกีตาร์
คือแบบว่าไม่ไม่ไม่มีการอัดกีตาร์แยกกับเสียงคนร้องแยกนะเออรวมเลยถ้าคือผิดก็คือดีดใหม่ร้องใหม่หมดเลย
อ่ารวมเลย ใช่ ก็เลยพี่ปายก็จะร้องด้วย พี่ปายก็เลยว่ามาออฟเอาเพลงนี้ก็เลยมาซ้อมกันที่ห้องทำงานแล้วก็ค่อยไปอัด
ค่ะ ฝนตกไหม ค่ะ
อ่ะ
ใช่
เขาคงคงเคยฟังกันแล้วเนาะ
ใช่
แค่อยากจะรู้ว่าเทียบคีย์เฉยแค่อยากจะรู้ว่าต้อง
ตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใครฉันพร้อมฉันพร้อมจะไปในคืนที่ฝนโปรยลงมาจบครับขอบคุณครับ
โอเค อ๋อคนละเพลงละ
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนปอกผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวจะไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าแต่เธอยิ้มฉันก็ดีใจ แต่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างข้างเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอเธอเยี่ยมฉันก็ดีใจ แต่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลง มา ขอบคุณครับ
ครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณทุกของขวัญทุกๆอย่างที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มา <laughs> เป็นอะไร